สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่กับผมเจด Gsport เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับ ผมก็จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ก่อนที่ฟุตบอลจะเตะกันแต่ละค่ำคืนนะครับ ดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Gsport Channel รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้า ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปก็จะเริ่มทยอยเปิดฤดูกาลกันนะครับ ทั้งลีกเอิงฝรั่งเศสพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมนี ลาลิกาสเปนนะครับรวมไปถึงเกาโชเซราอิตาลีรับรองว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะติดตามฟุตบอลโอลิมปิกไปก่อน รวมไปถึงลีกรองๆในยุโรปกันนะครับ เช่นเดียวกับค่ำคืนวันจันทร์เนี่ยครับเล่าก่อนแข่งผมจะหยิบยกเอาฟุตบอลลีกของสวีเดนนะครับออลสเวนคานครับเป็นลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับความน่าสนใจก็คือการสลับสับเปลี่ยนความยิ่งใหญ่การคว้าแชมป์ลีกนะครับก่อนหน้านั้นมีทีมอย่าง เอ เค โซนาที่พุ่งแรงขึ้นมานะครับแต่ว่าความยิ่งใหญ่ในช่วงหลังก็เป็นของทีมเมาโม่นะครับที่เป็นแชมป์อย่างฤดูกาลที่แล้วก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกหรือแม้กระทั่งทีมอย่างเยอร์การ์เด้นจะว่าไปก็มีบางฤดูกาลที่เบียดขึ้นมาลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเริ่มมีผลงานที่น่าสนใจขึ้นในการที่จะท้าทายทีมจ่าฝูงแชมป์เก่าอย่างเมาโม่นะครับที่ถึงตรงนี้ลงเล่นไป สิบสาม นัดมีถึง ยี่สิบเก้า แต้มก็นำเป็นจ่าฝูงพร้อมที่จะป้องกันแชมป์อยู่นะครับส่วนคืนวันนี้วันจันทร์เนี่ยมีการแข่งขันถึง สาม คู่เตะในเวลาเดียวกันเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะครับผมก็จะหยิบยกมาเล่าก่อนแข่งกันก่อนครับคืออย่างคู่แรกเนี่ยวาเบิร์กจะเจอกับโกเทนเบิร์กนะครับจริงๆโกเทนเบิร์กก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันถ้าดูจากชื่อชั้นนะครับเอาง่ายๆว่าถึงตรงนี้มี สิบห้า แต้มมีผู้เล่นอย่างมาคุสเบิร์กอดีตกองหน้าทีมชาติสวีเดนเป็นตัวชูโรงนะครับเอาง่ายๆผลงานช่วงหลังก็ดีด้วยนะครับชนะมาสองเกมติดดูแล้วมีโอกาสที่จะบุกไปเก็บชนะเหนือวาเบิร์กทีมท้ายตารางนะครับที่ฟอร์มไม่ค่อยดีได้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งออสเตอร์ซุนเจอกับฮามสตัดนะครับเป็นสองทีมในโซนท้ายตารางออสเตอร์ซุนเนี่ยเป็นรองบ๊วยเลยนะครับแพ้มาสามเกมติดในขณะที่ฮามสตัดเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับฤดูกาลที่แล้วฮามสตัดเนี่ยเป็นแชมป์สวีเดนซูเปอร์เรเทนนะครับทำให้ได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบอัตโนมัติผลงานแม้ว่าจะไม่แพ้ในช่วงหลังแต่ก็ไม่ชนะเหมือนกันนะครับคือหกนัดหลังสุดไม่แพ้แต่ว่าเสมอมาสี่เกมติดคือในทฤษฎีเนี่ยการเสมอ สามนัดเนี่ยมันเทียบเท่ากับชนะแค่เกมเดียวนะครับดังนั้นเสมอบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสจะแบ่งแต้มสูงเหมือนกันนะครับส่วนเกมที่เป็นไฮไลท์ครับก็เวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับ เอ ไอ เค โซนาอดีตแชมป์นะครับก็จะบุกไปเยือนโอเลโบรทีมบ๊วยครับโอเลโบรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับฟอร์มแย่มากแพ้มาห้าเกมติดทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอเลโบจบอันดับเจ็ดเลยนะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มากอยู่บ๊วยของตารางนะครับในขณะที่ เอ ไอ เค โซนาดูเหมือนว่า ฤดูกาลที่แล้วที่ฟอร์มแย่มากๆอยู่อันดับเก้านะครับฤดูกาลนี้มีโอกาสกลับมาทวงแชมป์หรือว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับเพราะว่า เอ เค โซนาตอนนี้ล่าสุดมี ยี่สิบ แต้มตามหลังมาโมจ่าฝูง เก้า แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า สอง เกมนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเก็บเกมตกค้างในมือได้ สอง นัด เอ เค โซนาก็จะตามมาโมเหลือแค่ สาม คะแนนนะครับตัวหลักของ เอ เค โซนาชุดนี้ครับก็นำโดยเซบาสเตียนลาซันนี่เป็นอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสวีเดนนะครับเอาง่ายๆเป็นจอมทัพอดีตทีมชาติสวีเดนเลยครับก็ยังมีความเก่ามีประสบการณ์นะครับมีบีฮันฮุดเซนนะครับข้างหน้ามีโบยันลาดูโรวิชเล่นกับนิโคลัสสเตฟานเนลี่เป็นตัวทีเด็ดนะครับดูแล้วผมมองว่ามีโอกาสสูงที่ เอ เค โซนาจะบุกชนะได้ในคืนวันนี้ครับเพราะว่าเอาง่ายๆอยู่ในทิศทางที่น่าสนใจมากนะครับที่จะกลับมาลุ้นแชมป์นะครับนี่ก็คือ สาม คู่ในฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับที่ผมนำมาเล่าก่อนแข่งกันนะครับก็คงจะสลับสับเปลี่ยนเรื่องราวของฟุตบอลในลีกต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของทีมชาติมาฝากกันนะครับดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเล่าก่อนแข่งนะครับสวัสดีครับ